เจ้าหน้าที่ครับเขาก็ต้องเร่งกรอกทรายบรรจุลงถุงเพื่อที่จะนำไปทำแนวป้องกันไม่ให้น้ำไหลเข้าท่วมชุมชนหลังเกิดเหตุน้ำป่าจากเขตอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่หลากเข้าท่วมในหลายพื้นที่ของตำบลโพงามอำเภอประจันตคามตำบลดงขี้เหล็กและตำบลโนนห้อมอำเภอเมืองปราจีนบุรีครับโดยเฉพาะที่บ้านคุ้มตำบลโพงามครับบนถนนสายสุวรรณสอนยังคงมีน้ำท่วมสูงเฉลี่ยประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ เซนติเมตรระยะทางกว่า หนึ่ง กิโลเมตรครับทำให้รถสัญจรผ่านไปมาด้วยความยากลำบากนะครับขณะที่ชาวบ้านซึ่งมีบ้านพักอยู่ริมถนนยังคงได้รับความเดือดร้อนเพราะระดับน้ำยังคงสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องเจ้าหน้าที่และชาวบ้านต้องช่วยกันขนย้ายเข้าของขึ้นที่สูงครับ ส่วนที่ตำบลหินดาดอำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีนะครับฝนที่ตกลงมาอย่างหนักก็ทำให้เกิดน้ำป่าไหลหลากมาตามลำห้วยกุยมั่งนะครับเข้าท่วมบ้านพักซึ่งปลูกติดอยู่ริมห้วยซึ่งอยู่ในพื้นที่หมู่ที่เจ็ดนะครับแล้วก็หมู่ที่แปดด้วยนะครับก็รวมถึงสถานการณ์ที่บริเวณของวัด ป่าผาตาดทานสวรรค์ด้วยนะครับเขาบอกว่ากระแสน้ำเนี่ยยังคงเชี่ยวกราดอยู่ด้วยนะฮะก็เป็นสถานการณ์ที่เกิดขึ้นและนี่ฮะอีกหนึ่งจุดครับก็คือที่บริเวณของนครราชสีมาครับนายสุรพันธ์ศิลปะสุวรรณในอำเภอปากช่องนครราชสีมาเนี่ยครับก็ลงพื้นที่บ้านเขาพระและบ้านชลประทานตำบลกลางดงอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาเพื่อสำรวจความเสียหายและให้กำลังใจกับชาวบ้านผู้ประสบอุทกภัยหลังน้ำป่าจากภูเขาไหลลงมาท่วมหมู่บ้านสูงกว่าหนึ่งเมตรเมื่อวานนี้ครับซึ่งก็มีทรัพย์สินที่ขนย้ายขึ้นที่สูงเนี่ยไม่ทันได้รับความเสียหายไปบางส่วนครับ ขณะที่พลโทธัญญาเกียรติสารนะครับแม่ทัพภาคที่สองก็ลงพื้นที่เหมือนกันนะครับไปร่วมประชุมติดตามการบริหารจัดการน้ำในพื้นที่ของอำเภอนาคูจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับเพื่อแก้ไขปัญหาการขาดแคลนน้ำในช่วงของฤดูแล้งแล้วก็ปัญหาน้ำท่วมในช่วงของฤดูน้ำหลากแบบนี้นะครับโดยเฉพาะที่อำเภอเขาวงแล้วก็อำเภอนาคูที่ประสบปัญหาการขาดแคลนน้ำเพื่อการเกษตรตลอดทั้งน้ำอุปโภคในช่วงฤดูแล้งและบางปีก็ถูกน้ำท่วมในช่วงของฤดูน้ำหลากด้วยนะฮะ